วันนี้เราก็มากันที่บริษัทแคทเทเลคอม ก็ครับ ก็วันนี้ก็มาสัมภาษณ์เกี่ยวกับระบบ Security ของ Cat Telecom นะครับ ครับผม
犯した罪の数が寂しさを物語ってんだよ。そしたら大人はそれ見て全てを悪く言うんだろう。言えない。
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ก็ผมก็มาเจอกับพี่ที่ดูแลระบบนะครับ ก็ชื่อพี่ทูลนะครับ ก็พี่ทูลมีอะไรแนะนำบ้างครับ
อ่าสวัสดีครับผมอ่าพิทูลนะครับอ่า อ่าตอนนี้เป็นวิศวกรที่ดูแลระบบเครือข่ายของที่นี่นะครับ
หน้าที่ของพี่ตอนนี้คือ ดูแลระบบส่วนไหนบ้างครับ
อ่าของที่แคทตรังเนี่ยครับเราจะดูแลเกี่ยวกับการเชื่อมโยง อ่าระหว่างจังหวัดและก็ อ่าของ ของ ของลูกค้าในจังหวัด ที่ผ่านอ่า อ่าอินเทอร์เน็ตที่ใช้งานอินเทอร์เน็ตแล้วก็ อ่าพวกอินเทอร์เน็ต corporate พวกนี้นะครับหลายๆอย่าง ก็มาเข้าที่นี่
ครับ แล้วเกี่ยวกับภัยคุกคามที่เคยเจอมันมีอะไรบ้างครับ
อ่าที่นี่มันไม่ มันถ้าไปคุกคามจริงๆถ้ามาจากภายนอกนะ ค่อนข้างที่จะเข้ายากเพราะว่า มันมีระบบป้องกันหลายๆอย่างแล้วอีกอย่างหนึ่ง ที่นี่มันไม่ใช่ Data Center ที่จะเก็บข้อมูลมันเลยไม่ไม่ค่อยเจอตรงนี้ครับ นะครับ
แล้วเกี่ยวกับภัยคุกคาม ภายในองค์กรนะครับ
อ่า ก็มีบ้างแต่ว่าเป็นลักษณะที่ว่าพวกไวรัสพวกนี้มากกว่า ไม่ไม่ค่อยเจอที่ว่าเข้ามาเจาะระบบข้อมูลเพราะว่ามัน มันไม่มันไม่มีข้อมูลในนี้ที่เนี่ย มันมีเฉพาะตัวตัวฮาร์ดแวร์ตัวระบบ
กรณีเกิดภัยคุกคามเกิดขึ้นในองค์กรนี้ที่ มีวิธีแก้ไขยังไงบ้างครับ
อ่า ภัยคุกคามตอนนี้คือเรามีระบบป้องกันของมันเองอยู่แล้วนะครับเป็น ที่บอกว่าเวลาจะเข้ามาคนบนอุปกรณ์พวกนี้ต้องมีรหัสผ่านหรืออะไรพวกนี้ครับ แต่ว่ายังไม่เคยเจอที่ว่าเจาะเข้ามาเพราะว่าตามที่บอกนะครับว่ามันไม่มีข้อมูลอยู่ในนี้ส่วนใหญ่ข้อมูลที่จะมาอยู่ที่ที่ส่วนกลางนะครับเป็นอ่า เป็น Data Center ที่โน่น
แล้วที่นี่ใช้เทคโนโลยีอะไรบ้างครับในการป้องกัน กันภัยคุกคามครับ
อ๋อ ในเทคโนโลยีที่เราใช้ใน ที่จะใช้อยู่ครับก็เป็นพวก วี พี เอ็น เราก็อาจจะใช้พวก มีซอฟต์แวร์พวก Cisco วี พี เอ็น พวกนี้ครับ
I just can't inside, can't inside この世の中だから I got something to hide, something to hide 怯える毎日で。
มีนี่หมายถึงว่า เวลาเข้าในห้องเนี่ย การรักษาความปลอดภัยก็คืออาจจะมีตัว ตัวเซ็นเซอร์หมายถึงว่าการคนที่จะเข้ามาในห้องเนี่ยนะครับครับเราก็ต้อง เวลาเข้าไปจากข้างนอกเนี่ยครับเซ็นเซอร์มันจะทำงานมันก็ถ่ายเก็บถ่ายถ่ายรูปเอาไว้
ครับ
ว่าใครเข้ามาบ้าง ทั้งสองห้องมันมีกล้อง
อ๋อเมื่อเปิด
ใช่
แบบเปิดประตูเข้ามาแล้วมันจะถ่าย
อ่าเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์มันจะมีเซ็นเซอร์เอาไว้เวลาเปิดประตูมันจะดัง อ่าไอตัวข้อมูลตรงนี้มันไม่ได้เก็บที่นี่นะ มันจะไปเข้าเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่ที่ส่วนกลาง ทุกที่มันจะเข้าไป แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งอ่า ของของ แคท เนี่ยมันจะมีตาม cell site ต่างๆ cell site มันก็จะมีอุปกรณ์เงี้ยที่บอกอะที่ว่าถ่ายเวลาใครเปิดประตูเข้ามามันก็จะเห็น ว่าเข้าไป
ครับ คือเพื่อ ป้องกัน
อ่า
เอ่อ ป้องกันภัยคุกคามภายในองค์กรใช่ไหมครับ
ใช่ใช่คือส่วนใหญ่เนี่ย อ่าที่บอกว่า Data มันไม่ไม่ค่อยมีเพราะว่าแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ เขาเข้ามาเนี่ยเขาก็จะขโมยขโมยของกันเพราะว่าตามไซต์เนี่ยบางทีมันอาจจะไม่มี เจ้าหน้าที่เฝ้าอยู่เพราะมันเยอะเพราะเรามีอุปกรณ์ที่เช็คว่าตอนนี้มีใครเข้าไปหรือไงมากกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเขาเข้าไป บางทีเขาไม่รู้หรอกว่าเขาเห็นสายทองแดงเขาก็เอาสายทองแดงไป ไม่กี่ตังค์เองแต่ว่าทำให้ระบบมันเสียหายไป เชื่อมไอ้ไอ้ใช้งานใช้ไม่ได้เลย มันเสียหายเยอะกว่าไอ้สายทองแดงที่เขาขโมย
แล้วก็สิทธิการเข้าถึงของคนภายในองค์กรนี้ที่มีวิธีแก้ปัญหา วิธีวางระบบยังไงบ้างครับ
อย่างที่นี่หมายถึงว่าเวลา ใช้งานพวกอินเทอร์เน็ตต่างๆหรือว่ามันจะมี เวลาทำงานนะครับมันต้องผ่านผ่านอินเทอร์เน็ต การใช้งานอินทราเน็ตนะครับ ในองค์กรก็จะใช้อินทราเน็ตเพราะฉะนั้นการ เวลาเวลา user จะใช้เนี่ยครับ มันจะมีเขาเรียกว่าเราต้องลงซอฟต์แวร์ตัว Next Agent ซอฟต์แวร์ตัวนี้คือมันจะเช็คคล้ายๆรับคำว่าเช็ค username password ของแต่ละคนนะครับ อ่าเช็ค authen ว่าถ้าถ้าถูกต้องมันก็จะให้เข้าในระบบ อ่า มันเป็นระบบของ Cisco อะ Next Agent
Everybody screaming, everybody moving. Let's get it started, gotta make her while you're
สำคัญในอย่างหนึ่งคืออ่า ซอฟต์แวร์ไอ้พวกระบบปฏิบัติการน่ะ ถ้าใช้ในองค์กร ตอนนี้เราจะใช้ของที่มีลิขสิทธิ์เพราะว่ามันจะอัปเดต patch อะไรอัตโนมัติ ถ้าเกิดไปใช้ พวกที่ว่าของไม่ถูกต้องเนี่ย บางทีมันอาจจะโดนเจาะเข้ามาในเนี่ยแทนแล้วก็มาเข้าไปกวนในระบบเรา
เพื่ออุดช่องโหว่
ใช่ใช่ ส่วนใหญ่ที่ว่ามีปัญหาก็นี่แหละบางทีมันซอฟต์แวร์ที่ไม่ไม่มีลิขสิทธิ์ไม่ถูกต้องนะครับมันจะไม่ไม่ไม่อัปเดตแบบอะไรที่ว่าเกี่ยวกับระบบ security ของตัวมันเองครับ
ครับผม ข้อข้อเสนอเพิ่มเติมในการ ดูแลรักษาความปลอดภัยภายในองค์กรครับที่พี่ที่มี มีคำแนะนำอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ของของที่ ที่ตรังเองนะครับมันมันไม่เคยเจอปัญหาที่ว่า ร้ายแรง ที่ว่าทำให้ระบบมันล่มเพราะว่าถูกการแฮกหรืออะไร ตามที่บอกว่ามันไม่มีอ่า ไม่มีมันไม่มีที่ที่เออแล้วก็มันไม่ไม่ค่อยสำคัญคือเขาถ้าเป็นธนาคารมันอาจจะ อาจจะเจาะมาแล้วพอได้ ได้ข้อมูลไปที่มีประโยชน์แต่ว่านี่เจาะเข้ามามันจะ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้อะไร
อ๋อครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในส่วนของตรังที่จะเป็นตัวตัวพวก อุปกรณ์ซึ่งมากกว่า เนี่ยอุปกรณ์ส่วนใหญ่ก็ ถ้าถ้ามันก็ต่อไป ต่อเชื่อมระหว่างจังหวัดครับครับ ก็ มาเวลาเข้าอุปกรณ์พวกนี้ก็ตามที่บอกนะครับมันต้องมี อ่าขนาดในนี้เองนะครับเวลาจะเข้าไปใช้งานเนี่ย เข้าไปดื้อๆไม่ได้มันต้องมี login username password อ่า บางทีชั้นสองสามชั้นนะครับเข้าไป อ่าแล้วก็ user แต่ละคนก็มีสิทธิ์เข้าไปทำไม่เท่ากัน ครับ
ก็วันนี้ได้ความรู้เกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยใน ระบบสารสนเทศขององค์กรนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพิทูลมากเลยครับขอบคุณครับ
Feel so tired when I'm sick of fake smile and fake words we all wired. いつだって僕らほら自分をごまかしているから。 Everybody screaming, everybody moving, I'm going crazy. So what you gonna do now?